สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูบิว ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะ อ่า สระอะไรคะนักเรียน มีสระอา แล้วก็มีวงกลมอยู่ข้างบนด้วย สระอำ เก่งมากเลยค่ะ สระอำนะคะ สระอำ ออกเสียงว่า อำ สระอำ ออกเสียงว่าอำ ทีนี้เราไปลองดูคำสระอำกันค่ะ กำ กอำกำ รำ รออำรำ นำ นออำ นำ ทำ ทออำ ทำ จำ จออำ จำ อำ ออำ อำ ลำ ลออำ ลำ ขำ ขออำ ขำ คำ คออำ คำ บำ บออำ บำ อ่านเป็นคำกันนะคะ กำไล ลำไย นำไป รำไร จำใจ อำลา ระบำ ชะอำ อำเภอ วันนี้เราเรียนกันเรื่องสระอำไปกันแล้ว นักเรียนคงจะรู้จักคำที่ประสมสระอำกันไปบ้างแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ วันนี้ครูบิวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ